นะครับผมเพราะงั้นเรามาดูที่รายการต่อไปเป็นอะไรครับตวงครับ
ครับผมเป็นช่วง Life is Selection ครับชีวิต
โอ้โห
เลือกต้องเลือกได้นะครับ
ชีวิตต้องเลือกได้นะครับผม
อ่านะครับซึ่งโอ้โหผมบอกได้เลยว่าเกสที่จะมาพูดนะครับไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์เนี่ยมาเยอะแยะมากมายแล้วก็โชคโชนเลยทีเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นนักธุรกิจระดับแพลทินัมด้วยกัน
ครับ
นะครับก่อนที่เราจะไปเชิญท่านเนี่ยเรามารู้จักประวัติท่านสักนิดนึงก่อนครับคุณหญิงครับ
ครับผม
ก็คือนะครับท่านนะครับจบนิเทศศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็ประกอบอาชีพนะครับเป็นนักครีเอทีฟ
ครับ
นะครับเป็นนักจัดรายการวิทยุ
ครับ
นะครับเป็น เอ็ม ซี นะครับอ่านสปอตโฆษณานะครับแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารด้วยโอ้โหผมบอกได้เลยว่าเป็นมนุษย์ที่มากกว่า
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมีหลายอย่างหลายกิจการมากเลย
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญครับ จุดพีคในชีวิตก็คือเคยป่วยจนเดินไม่ได้ครับคุณดิษเดินไม่ได้งานเดิมไม่จ่ายเงินครับ
ครับ
แต่มีธุรกิจ แอมเวย์ ที่ยังจ่ายเงินให้กับเขาอยู่โอ้โหฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆว่าประวัติของท่านเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเชิญท่านกันเลยดีกว่านะครับกับช่วง
อืม ครับ
Life is Selection ครับขอเรียนเชิญนะครับนักธุรกิจ แอมเวย์ ระดับแพลตินัมนะครับคุณก้องภพ ชายศักดิ์ครับ
เชิญเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมไปก้องภพจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์แล้วก็เล่าไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเพราะวันนี้ก็มีเรื่องราวที่อยากจะมาเล่าอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวผ่านสไลด์ไปด้วยแล้วกันนะครับผมจับเวลานิดหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคพร้อมแล้วนะฮะก็ผมนะครับชื่อก้องภพ ชายศักดิ์นะครับหรือว่าไปนะครับหลายท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่นะครับต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านคณะผู้จัดงานของพญาอินทรีนะครับที่ให้เกียรตินะครับเชิญมานะครับเล่าแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านที่อยู่ในห้องซูมทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้เนี่ย มายังอยู่ในห้องแล้วก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านแปดแปดแปดมาเยอะเลยทีเดียวนะฮะผมก็นะครับขอทุกท่านนะครับปรับ speed นิดนึงนะครับพอดีผมจะพูดเร็วนิดนึงนะครับปรับ speed ตามมาแล้วกันนะครับเนาะนะฮะเลทไม่รอนะครับก็วันนี้ผมก็ใช้คำว่าชีวิตต้องเลือกได้นะครับผมเพราะว่าชีวิตผ่านการเลือกมาเยอะนะครับเหมือนที่ เอ็ม ซี บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับทำนั่นทำโน่นทำนี่มาหลายอย่างนะครับเนาะก็เลยว่าวันนี้ผมก็เลยมาเล่านะครับผมเนาะก็ต้องบอกว่านะฮะถ้าท่านใดเห็นด้วยนะครับกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาหน่อยนะครับว่าชีวิตมีแค่หนึ่งครั้งนะครับจงเลือกมันให้ดีที่สุดแล้วใช้ให้โคตรคุ้มนะครับใช่ไหมฮะถ้าเห็นด้วยกดมาเลยฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะโอเคครับเราเห็นเหมือนกันนะครับผมหรือว่าใครมีสองครั้งบ้างครับ เออ <laughs> มีไม่มีนะครับไม่มีท่านที่แบบกลับมาเกิดใหม่นะฮะโอเคผู้เปิดโอกาสนะฮะแล้วก็แพลตินัมครับผู้เปิดโอกาสเนี่ยคุณนพพันธ์ ชัยวันนะครับแล้วก็แพลตินัมระดับมรกตนะครับพี่ปุ้ยนะครับคุณเจนิวากิติยางกุลแล้วก็อยู่ในสายงานของเพชรบริหารนะครับคุณพรชัยคุณอิงคณิตสิรินภาพันธ์นะครับปรบมือท่านด้วยนะครับอ่ะเมื่อกี้หน้านี้ ครับ ซีได้บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับหน้านี้นะครับผมนะก็งั้นผ่านหน้านี้ไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับผมก็เป็นแพลตินัมสองผู้สถาปนานะครับในโควิดระลอกสองนะครับก็มีโอกาสอันดีนะครับนะก็ได้รับเข็มจากมือ upline เลยนะครับบริษัทส่งมาแล้วก็ รับเข็มจากมือ upline นะฮะแล้วก็ในระลอกสามเนี่ยผมก็ re แพลตินัมนะฮะสองผู้สถาปนานะครับผมนะฮะก็เรียกว่าผ่านวิกฤตโควิดมาด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผ่านทริปฮาวายเรียบร้อยแล้วนะครับคือเขาบอกว่า <laughs> ต้องขายของก่อนนะครับมันถึงจะน่าฟังใช่ไหมเออผมขายของไปแล้วนะครับผมเนาะเพราะหน้าขายไม่ค่อยได้นะครับขายของ <laughs> ไปโอเควันนี้มีอะไรบ้างครับก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะหลายท่านอาจจะเห็นหน้าเห็นตาคุ้นๆมาบ้างนะครับก็วันนี้รู้จักกับไปก้องภพเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับผมมาเล่าสู่กันฟังนะฮะแล้วก็เรื่องที่สองก็คือผมจะพูดถึงว่าเลือกนะครับที่ใช่ได้ชีวิตที่ชอบฟังให้ไม่ผิดนะฮะนะฮะอย่าไปแปลความหมายผิดว่าเลือกที่ใช่แล้วไปที่ชอบที่ชอบนะฮะอันนี้คนละคนละอย่างกันนะฮะเดี๋ยวท่านบอกว่าเฮ้ยมาพูดอะไรกันนะครับโอเคครับก็คนคุณหน้าคุณตากันน่าจะเป็นงานนี้นะครับมรกตสัมพันธ์นะครับผมนี่พี่กุ้งสถาพันธ์นะฮะแล้วก็อาจจะคุณหน้าคุณตาจากการที่เป็นนทอดำเนินการนะครับของแต่ละ บูธนะฮะในช่วง เอ็กซ์โป ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผมเนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็อัดเสียงสปอตโฆษณานะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นดีเจมาก่อนแล้วก็ทำร้านอาหารนะครับมีคนละครึ่งด้วยนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคูมี่อ่ามี tie-in ด้วยนะฮะแล้วก็นะผมทำงานอีเวนต์นะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็สนุกสนานนะครับก็ทำงานประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็คือรู้จักกันคร่าวๆนะครับผมนะฮะเรามาเริ่มต้นกันที่สิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะบอกเล่านะครับก็คือเรื่องของความฝันนะครับผมนะฮะทุกท่านมีความฝันไหมครับผมอ่านะฮะบางท่านบอกมีตลอดแต่ไม่ค่อยแม่นนะครับวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกอ่าคนละฝันกันนะฮะนะความฝันเนี่ยนะฮะถ้าเราไปอยู่เอ้ยเอฟเฟกไม่มาเลยครับนะฮะโอเคครับความฝันเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ใกล้สิ่งใดเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งนั้นใช่ไหมครับผมนะก็ผมเนี่ยก็สมัยเป็นเด็กนะคิดว่าหลายคนคนในที่นี้คงจะอยากเป็นครูใช่ไหมครับเพราะเราอยู่กับคุณครูนะครับฝันของผมอันแรกก็คือฝันอยากเป็นคุณครูครับผมมีไหมครับมีใครอยากเป็นคุณครูไหมครับกดสองสองสองมาเลยครับผมนะฮะ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอายุประมาณสิบขวบนะครับผมก็เริ่มป่วยนะครับป่วยเป็นโรคเรียกว่าที่เรียกว่าโรค เอ เอส นะครับผมโรค เอ เอส ก็คือเป็นโรคกระดูกสันหลังอักเสบชนิดติดยึดนะครับคนละแบบกับกระดูกสันหลังยาวนะครับผมนะฮะก็เป็นมาตั้งแต่อายุสิบขวบนะครับก็ทำให้กระดูกเนี่ยมันติดกันแบบนี้นะครับก็ก็จะแบบอยู่กับมันมาตลอดเลยนะฮะแล้วเมื่อเราป่วยเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรายังไงครับเราก็จะไปหาหมอบ่อยๆครับถ้าเจอหมอบ่อยๆเป็นยังไงครับ อยากเป็นหมอครับผมก็เลยหันไปเรียนสายวิทย์นะครับผมไปเรียนสายวิทยาศาสตร์นะครับเรียนไปเรียนมาฟิสิกส์ก็ยากเคมีก็ไม่ธรรมดานะครับผมนะจริงๆมต้นผมได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่ามาเรียนมปลายเนี่ยรู้สึกให้มันยากแฮะนะครับแล้วก็เลยบอกว่าเอ่อฟังวิทยุคลายเครียดแล้วกันนะครับใครยังเกิดทันสมัยโทรไปขอเพลงกับดีเจไหมฮะกดมาหน่อยครับห้าห้าห้าหน่อยครับ <laughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับโทรไปขอเพลงดีเจฟังวิทยุอะไรอย่างเงี้ยนะครับติวหนังสือกันไปอ่านหนังสือกันไปฟังดีเจกันไปนะครับดึกๆอะไรเงี้ยฟังไปฟังมาครับไม่น่าเชื่อครับอยากเป็นดีเจซะงั้นไม่อยากเป็นหมอแล้วนะครับผมนะฮะในสุด <laughs> ก็เลยนะครับก็เลยไปไปสอบนะครับสอบเทียบด้วยนะสมัยนั้นมีสอบเทียบเนาะสอบเทียบแล้วก็เข้าที่ราชภัฏเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปเรียนด้านนิเทศศาสตร์นะครับก็แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความฝันอยากเป็นดีเจใช่ไหมครับคือจริงๆต้องเรียนจบก่อนค่อยไปเป็นดีเจใช่ไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็แบบว่าอายุสิบแปดอยู่ปีหนึ่งเนาะก็เลยไปสมัครเป็นดีเจแล้วเขาก็ดันรับด้วยนะครับเพราะว่าหน้าตาดีนะฮะก็เป็นดีเจตั้งแต่อายุสิบแปดเป็นต้นมานะครับส่วนตอนนี้เท่าไหร่ก็ยังไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับผมนะฮะก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีความฝันแล้วนะครับผมก็แปลกนะว่าไม่รู้สมัยนี้เป็นอยู่ไหมน่าจะเป็นอยู่ใช่ไหมเรามักจะถามเด็กๆอย่างนี้เสมอใช่ไหมครับว่าโตขึ้นนะอยากเป็นอะไรลูกโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหท่านที่ทันวิทยุช่วงป สี่ โอเคครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เรามักจะไม่ค่อยถามกันนะครับว่าโตขึ้นอยากมีชีวิตแบบไหนนะครับผมอยากจะเชิญชวนรณรงค์เป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับนะฮะคุณถามคุณหลานคุณลูกนะครับบอกว่าโตขึ้นอ่ะลูกอยากมีชีวิตแบบไหนจ้ะลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นคำถามที่แบบโลกสวยดีจังมากๆเลยนะครับและอยากจะให้เป็นคำถามแบบใหม่นะครับแทนคำว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรถือว่าผมขอร้องนะฮะโอเคแล้วเรามาสำรวจนะครับเมื่อปีหกสามเนี่ยเฮ้ยสมัยมีมีมีความฝันของผมในวัยเด็กอยู่นะครับก็คืออันดับหนึ่งเด็กก็ยังคงอยากเป็นหมอนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าช่วงโควิดเนี่ยคนอ่ะอยากเป็นมงกุฎทูตใช่ไหมครับเยี่ยมเลยครับ โควิดเนี่ยคนอยากจะเป็นหมอลดลงไหมนะครับมีอยากเป็นครูนะครับช่วงโควิดไม่แน่ใจว่าคนอยากเป็นครูลดลงไหมครับเพราะสอนออนไลน์เหนื่อยมากนะครับผมนะแต่ว่าไม่น่าเชื่อครับมีคนอยากเป็นยูทูบเบอร์นะฮะนี่เป็นอะไรที่แบบว่าสมัยเด็กเนี่ยถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์นี่คงไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็อยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นทหารเอ๊ะอยากเป็นทหารแล้วเป็นนายกด้วยไหมเออไม่เกี่ยวนะครับผมนะไปต่อดีกว่านะฮะโอเคครับแล้วก็เขาบอกว่าไปสำรวจนะครับไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับก็ไปที่ต่างประเทศอย่างที่จีนเนี่ยก็อยากเป็นนักบินอวกาศกันเยอะนะครับเกินครึ่งแต่อันดับที่ห้านะครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ส่วนที่อังกฤษนะครับก็อยากเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งไปเลยนะครับเด็กๆสมัยนี้นะครับแม้แต่ที่อเมริกาก็เป็นยูทูบเบอร์กันอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นแสดงว่าเรามาถูกทางใช่ไหมสำหรับผมนะฮะสมัยตอนที่ ทำงานประจำนะครับหลังจากที่จบแล้วมาทำงานประจำประมาณสัก สามปีละนะครับผมก็จะเจอนะครับกับรุ่นรุ่นพี่ดีเจนะครับซึ่งเขาเก่งมากเลยนะเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวช่องห้านะครับเป็นดีเจเป็นผู้ดูแลศิลปินนั่นโน่นนี่หลายอย่างนะครับก็เห็นตัวอย่าง upline เฮ้ยเก่งมากเลยจัดการเวลานั่นโน่นนี่ได้นะครับถาม upline ว่าเรียนมาจากไหนอ่าผมอ่า upline บอกว่าพี่กุ๊กเก๋บอกว่าเรียนมาจากแอมเวย์เขาสอนผมก็ถามว่าเขาสอนฟรีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับฟรีสิงั้นผมไปเรียนด้วยได้ไหมได้นะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปเรียนนะครับผมอ่านะฮะแล้วนี่คือไลฟ์สไตล์ของ upline เป็นอย่างนั้นนะครับแล้ววันธรรมดาวันธรรมดาวันหนึ่งนะครับหลังจากที่เรานินทาเจ้านายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเย็นๆเนี่ยนะฮะก็ upline ก็ชวนไปฟังแรลลี่นะครับแต่ upline ไม่ไม่ได้ชวนนินทาด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าใจภาพลักษณ์ <laughs> พี่กุ๊กเก๋ผิดไปแล้วโชคดีมากๆนะครับไปฟังงานแอมเวย์วันนั้นเนี่ยคนที่พูดนะครับเขาเป็นคนขับรถสองแถวนะครับแล้วนะสมัยก่อนน่ะดีเจก็จะเหมือนเน็ตไอดอลใช่ไหมครับแล้วรู้สึกแบบเฮ้ย proud ภูมิใจมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนขับรถสองแถวทำได้เนี่ยคนอย่างเราก็น่าจะทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยคิดว่าอ้าวทำได้อยากทำแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าสมัครอะไรทันทีนะครับแต่รู้สึกตื่นเต้นลึกๆอยู่ข้างในใครเป็นเหมือนผมบ้างหรือเปล่าครับตื่นเต้นมากนะแต่ลึกๆอยู่ข้างในนะครับแล้วอีกวันหนึ่งนะครับพี่กุ๊กเก๋ก็พามาให้ดูการสาธิตแล้วก็ฟังแผนนะครับผมก็ได้มาฟังจากคุณลุงท่านนี้นะครับผมนะฮะเอ่อตอนแรกตอนนั้นไม่ไม่รู้เลยนะครับว่าท่านเป็นเพชรหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะมีรายได้แบบเอ่อเดือนหนึ่งครึ่งล้านหลายล้านอะไรเงี้ยนะครับเราไม่รู้เลยนะครับแล้วก็เออนับมาบูนะครับแต่นี่ไม่ใช่ตอนที่ท่านสาธิตให้ผมดูนะครับตอนหลังเนี่ยท่านไปสาธิตทำงานอื่นผมก็ขออนุญาตเก็บภาพมานะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ได้เห็นนะฮะเออนะฮะเนาะแต่สมัครทันทีไหมนะครับ upline พรใจจะจำได้วันนั้นผมบอกว่าเอาก่อนเอาไว้ก่อนนะครับนี่นะฮะหลังจากนั้นอีกประมาณเจ็ดวันนะครับผมถึงจะสมัครคิดดูนะครับท่านอาจจะมี prospect แบบผมก็ได้นะครับตื่นเต้นอยู่ลึกๆข้างในนะฮะนะแล้วผมก็เลยมีความฝันครั้งสุดท้ายนะครับแต่ยังไม่ตายนะครับคือความฝันว่าเออเอานี่แหละนะครับจะเป็นเพชรนี่แหละนะครับผมนะฮะจะเป็นเพชรแล้วนะเออโอเคดีนะครับแล้ว upline บอกว่ามันจะมันจะมีเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็มีโอกาสมาในรูปแบบของโอกาสนะครับเจ้ากรรมนายเวรผมมาในรูปแบบของโอกาสครับมันมีโอกาสใหม่เข้ามาครับเฮ้ยแอมเวย์เนี่ยมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะแต่ว่าเฮ้ยเจ้ากรรมนายเวรมานะครับมาในรูปแบบโอกาสมายังไงครับผมมาให้เราเป็นเปลี่ยนจากมีโอกาสไปทำหุ้นส่วนนะครับไปทำบริษัทอีเวนต์นะครับเปลี่ยนจากลูกจ้างนะครับไปเป็นนายจ้างเฉยเลยนะครับผมนะเราก็สนุกเลยครับโอ้โหนะฮะแล้วก็เห็นคนในแอมเวย์เขาทำงานประจำไปด้วยเป็นเจ้าของกิจการด้วยและทำแอมเวย์ไปด้วยรู้สึกมันแบบมันเท่จังเลยผมก็เลยอยากทำแบบนั้นบ้างนะครับไปเลยเปิดบริษัทโฆษณาครับแล้วดีมากๆเลยนะครับปีแรกก็ตื่นเต้นปีที่สองก็ตื่นเต้นนะครับยอดลูกค้าปีหนึ่งก็ประมาณแบบยี่สิบล้านนะครับโอ้สนุกมากเลยนะครับ เออแล้วก็เราก็รุ่นคนอายุประมาณยี่สิบกว่าๆเนาะแล้วเป็นเจ้าของบริษัทก็สนุกนะครับแล้วตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับผมเป็นกลุ่มรุ่นแรกๆที่ไปปิดถนนแบบนี้นะครับอ่านะฮะ น้องๆอย่าเลียนแบบนะครับผมนะฮะปิดถนนนี่คือไปประชาสัมพันธ์โฆษณานะครับผมแต่พอดีสีมันคล้ายกันแค่นั้นเองนะครับ <laughs> ไปเป็นแกนนำในการรณรงค์นะครับกิจกรรมอะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็สนุกสนานกับชีวิตนะครับเป็นวัยรุ่นนะฮะเห็นไหมนำหน้าเลยนำหน้าแถวเลยนะครับนำหน้าแถวเลยอย่างนี้เลยนะฮะเออนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยบางบางโอกาสนะครับไปทำอีเวนต์ก็ไปเป็นเจ้าเมืองบ้างนะครับบางทีก็อยากจะเป็นเจ้าชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สนุกสนานกันไปนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ค่อยๆหันจากแอมเวย์ไปทีละนิดทีละหน่อยโดยไม่รู้ตัวนะครับไอ้ที่อยากเป็นเพชรเมื่อกี้ครับความฝันครั้งสุดท้ายเนี่ยมันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับนะแต่ก็ยังมายังมาแอมเวย์อยู่นะครับมา center บ้างมาอะไรบ้างนะครับผมแต่แบบมันไม่ได้อินไงนะครับแล้วหันจากแอมเวย์ไปทำแอมแวะเฉยเลยนะเออแปลกมากเลยนะครับแล้วถ้าท่านอยู่ในภาวะอย่างนี้ลองฟังผมต่อนะครับผมว่าเฮ้ยเราแบบแอมเวย์มันดีมากเลยนะแต่เฮ้ยเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนมันดีนะแต่เอาไว้ก่อนเป็นไหมฮะ <laughs> กดห้าห้ามาทันทีแล้วเป็นเลยนะครับแล้วไม่น่าเชื่อนะครับการการที่ผมเขวออกไปนะครับจากเส้นทางเนี่ยที่บอกว่าอยากเป็นเพชรนะความฝันครั้งสุดท้ายเนี่ยออกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับไปสนใจงานอีเวนต์นะครับอ่าแล้วก็เวลามีงานแอมเวย์มีปัญหากับงานอีเวนต์มีปัญหาเราไปแก้ปัญหางานอีเวนต์ก่อนเลยนะครับแล้วเขวออกไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยวันละหนึ่งองศานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันทิศเหนือกลายเป็นทิศใต้ไปเรียบร้อยแล้วผมเป็นแบบนั้นเลยนะครับเรียกว่าหลับกลางอากาศหรือหลับในนะฮะนะเนาะแล้วนี่คือโฉมหน้าเจ้าของบริษัทท่านว่าบริษัทนี้มีแววจะเติบโตไหมครับนะฮะถ้าเติบโตเนี่ยท่านกดเก้าเก้าเก้าให้หน่อยนะครับแต่ถ้ารู้สึกไม่น่าจะเติบโตกดห้าห้าห้ามาโอ้โหขอบคุณครับถากถางกันดีเลยนะฮะกดห้าห้ามารัวๆนะครับนี่คือเจ้าของบริษัทหลังจากเปิดไปแล้วสามปีครับผมนะครับผมก็มานั่งคิดอยู่นะครับว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงนะครับก็เอ๊ะไม่ใช่ละนะครับแล้วมันงานงานหนึ่งนะครับตอนนั้นอ่ะผมมาป่วยจนเดินไม่ได้นะผมทำงานหนักมากเลยนะฮะเดินไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับไปฉีดน้ำเกลือนะครับไปแบบให้หมอฉีดยานะครับแล้วก็พักอยู่ในโรงพยาบาลอันนี้คือผมเองนะครับน้ำหนักเหลือห้าสิบนิดๆเองนะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่น้ำหนักห้าสิบนะท่านคิดดูนะครับงานอีเวนต์นี้นะครับผมไปจัดให้เขานะครับแล้วเนี่ยฮะดูมือที่ผมปิดไว้นะครับผมนะครับผมเป็นโรคกำเริบนะครับแล้วก็แบบเกือบจะเดินไม่ได้นะครับก็ต้องค่อยๆเดินไปนะฮะแล้วก็พร้อมมากเลยนะครับเอาสำลีปิดมือมือไว้นะครับแล้วก็มาทำงานต่อเสร็จแล้วก็ไปใส่น้ำเกลือต่ออะไรแบบนี้ครับผมรู้สึกตอนนั้นรู้สึกเฮ้ยเราเหมือนดาราเลยว่านะครับนะฮะใส่น้ำเกลือเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายละครต่ออะไรไม่ใช่นะฮะเออแล้วผมก็เลยมารู้ถึงสัจธรรมอย่างหนึ่งนี่แหละครับคนขยันเนี่ยมันไม่มีวันอดตายหรอกครับแต่ส่วนใหญ่มักจะป่วยตายก่อนนะฮะเออเห็นด้วยไหมฮะถ้าเห็นด้วยมากดสองสองสองมาเลยนะครับผมแล้วมันก็เลยเกิดภาวะนี้ครับชีวิตแบบเราอยากได้อยากได้ชีวิตแบบมี work กับ life เนี่ยให้มัน balance กันใช่ไหมครับแต่นี่คือ work ที่มันไร้ balance สิ้นดีเลยนะครับเออเศร้าจริงๆใช่ครับเศร้าเศร้าเศร้ามากเลยนะฮะผมเครียดมากขนาดไหนครับต้องไปวิปัสสนานะครับและไม่น่าเชื่อนะครับอานิสงส์เนี่ยเวลาเราอยู่กับตัวเองสิบวันปิดวาจาเนี่ยนะครับผม ความฝันครั้งสุดท้ายเมื่อกี้จำได้ไหมครับอยากเป็นเพชรอ่ะมันค่อยๆมาครับค่อยๆมานะครับแล้วก็ความโชกโชนในเรื่องของงานอีเวนต์อะไรเงี้ยมันเหนื่อยหนักเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแต่แอมเวย์มันดีกว่านี่หว่านะครับเริ่มคิดได้ครับเจ้ากรรมนายเวรเริ่มถอยไปนะครับนี่นะฮะเริ่มคิดได้ผมเลยกลับมาทำแอมเวย์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วปิดบริษัทนะครับถอนหุ้นนะครับแล้วก็มาทำงานประจำนะฮะนะแต่สไตล์ผมเนี่ยนะครับก็คือเป็นมนุษย์ perfect นะครับงานประจำเนี่ยจะทำแบบให้มันดีที่สุดดีที่สุดดีและดีดียิ่งกว่าอะไรเงี้ยนะครับผมแก้แล้วแก้อีกนะครับผมทำงานประจำอีกครั้งหนึ่งอย่างหักโหมนะครับประมาณปีกว่าแล้วก็แต่ในตอนนี้ทำแอมเวย์ไปด้วยนะครับเนาะนะฮะแล้วงานประจำครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ก็เลยทำให้เราแบบกลับมาแล้วป่วยอีกครั้งหนึ่งครับแล้วตอนที่ผมกลับมาทำงานประจำเนี่ยนะครับคนก็แบบเออจะเริ่มเรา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 ไม่ทำบริษัทใช่ไหมคนก็เริ่มนินทาละแล้วเรากลับมาทำงานประจำมาเป็นลูกน้องเขาอีกครั้งหนึ่งคนก็เริ่มนินทาอีกแล้วที่สำคัญคือเราแบ่งความสามารถส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำแอมเวย์ครับคนยิ่งนินทาไปใหญ่ว่าเฮ้ยเสียดายจังเลยอ่ะความสามารถเนี่ยไม่น่าเอามาทำแอมเวย์เลยนะผมแบบโอ้ จี๊ดไหมครับจี๊ดมากเลยนะฮะแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงไม่ success ว่าทำไมเราไม่สำเร็จสักทีนะนะครับทำไมเราไม่ถึงเป็นแพลตินัมตอนนั้นนะครับไปไปมามาแล้วก็เก่งนี่หว่าหล่อด้วยนะครับผมก็เลยบอกอ๋อนะครับ upline บอกว่าถ้าสมองของเราเนี่ยเอาเงินไม่อยู่เนี่ยต้องใช้สมองของคนรวยช่วยไม่งั้นเรารวยไปแล้วเราเป็นแพลตินัมไปแล้วเราเป็นมรกตเป็นไพลินเป็นเพชรไปแล้วอ๋อใช่ผมเลยก็กลับมานะครับนี่ครับคนรวยที่พร้อมจะสอนเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ upline พรชัยนะครับมาฝากเนื้อฝากตัวนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและ upline พรชัยรวยจริงหรือเปล่าผมก็มาเช็คดูเออรวยจริงนี่หว่านะครับปีหกหนึ่งนะครับก็เกือบเจ็ดล้านหกสองก็เจ็ดล้านกว่าเกือบแปดล้านปีหกสามก็แปดล้านกว่านะฮะเออรวยจริงนี่นะงั้นก็เขาพร้อมจะสอนเราด้วยนะครับโอเคนะฮะเขาพร้อมจะสอนเราด้วยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออนะครับงั้นลุยเลยดีกว่านะครับผมนะแล้วผมก็ทำอย่างที่ upline บอกเลยครับชื่อ upline อย่างไม่ลังเลสงสัยครับทำงานห้าดาวก่อนนะครับสปอนเซอร์ครับ training ก่อนนะครับแล้วก็กลับมาทำงานสี่ดาวครับก็คือทำ เอส โอ พี แล้วค่อยไปทำงานขายทั่วไปแต่ทำละเอียดมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นเข้าใจผู้คนมากขึ้นอันนี้ upline ปุ้ยเจนิวาก็ train มานะครับว่าต้องเข้าใจผู้คนด้วยนะนะครับและสำคัญคือผมตัดเรื่องความสงสัยต่างๆไปเลยนะครับเมื่อก่อนจะสงสัยนะเออแอมเวย์จะได้ได้นานไหมแอมเวย์จะอยู่นานไหมมันก็มีหลายความสงสัยใช่ไหมครับยิ่งสงสัยยิ่งช้าครับผมนะฮะเนี่ยครับถ้าคนไม่สงสัยเขาจะวิ่งแบบฉิวไปเลยนะครับแต่ถ้าคนสงสัยอย่างเงี้ยครับถ้าใครเป็นอยู่ภาวะนี้รีบนะครับรีบเอารั้วออกเลยนะครับปรึกษา upline ทันทีเลยนะฮะโอเคที่สำคัญนะครับ upline พรชัยเคยโทรมาหาผมครั้งหนึ่งนะครับ upline อาจจะจำได้ด้วยนะครับนี่ไป downline คุณนะตอนนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะถ้า downline คุณเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเป็นไงครับตื่นเต้นว้าวนะครับมาสนับสนุนเขาใช่ไหมครับแต่ผมตอบ upline พรชัยไปว่าไม่เป็นไรครับ upline ธุรกิจของเขาให้เขาลุยต่อไปเลยครับ โอ้โห <laughs> เนี่ยครับนี่ผมเข้าใจความรู้สึก upline พรชัยเลยครับเข็นรถที่ใส่เบรกมือไว้มันเป็นยังไงมันคือความเหนื่อยเปล่าตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกแบบมารู้สึกตอนนี้รู้สึกเกลียดตัวเองมากเลยนะครับผมนะแล้วตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับเนาะและสำคัญนะครับ upline พรชัยสอนอย่างหนึ่งที่ผมจำได้ดีเลยนะครับว่าอย่าด่วนสรุปเร็วเกินไปนะครับสำหรับการทำธุรกิจเนี่ยนะครับผมนะฮะก็คือให้บันทึกรายจ่ายทั้งปีก่อนบันทึกรายรับทั้งปีแล้วสิ้นปีมาค่อยกำไรขาดทุนนะค่อยมาดูอย่างคุณทำร้านอาหารทำร้านกาแฟมันไม่ได้กำไรทันทีในวันแรกใช่ไหมครับผมนะฮะเช่นกันครับ แอมเวย์คุณก็ต้องแบบค่อยๆทำไปแล้วก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ upline ให้มานะฮะยังฟังทันกันใช่ไหมครับฟังทันกดเจ็ดเจ็ดเจ็ดให้หน่อยนะครับผมนะฮะโอเคครับ ขอบคุณครับเอาอะไรเลยละครับครับผมก็กลับมาเรียนรู้ครับมาอยู่ในบรรยากาศครับกับ sideline downline นะครับก็ไปเรียนกันอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับไอ้การเดินไม่ได้เนี่ยผมเดินไม่ได้ในชีวิตนี้หลายรอบมากๆเลยนะครับแต่ไม่เข็ดสักทีนะครับแต่รอบหลังสุดเนี่ยผมทำงานประจำอย่างหักโหมเนาะเดินไม่ได้อีกครั้งครับแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าผมทำ แอมเวย์ควบคู่ไปด้วยนะครับและผมเป็นแพลตินัมแล้วตอนนั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมก็เลยให้หมอรักษาโรคเราไปครับแล้วก็ดูแลตัวเองไปนะครับภาวะเดินไม่ได้ของผมเนี่ยหลายคนเข้าใจว่ามันหนักขนาดไหนเดินข้อทุกข้อของผมอ่ะมันจะกระดิกไม่ได้นะครับผมกระดิกแล้วเจ็บเลยนะครับผมแค่จะกดโทรศัพท์ยังเจ็บเลยอะครับผมอ่ะอย่างนั้นเลยนะฮะทุกข้อนะครับเนาะโอเคแล้วก็ผมก็ดูแลตัวเองนะครับกินสเตียรอยด์จนหน้าบวมขนาดนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็พยายามขับพิษสเตียรอยด์ออกนะครับรักษาโรคไปด้วยดูแลตัวเองไปด้วยทำสุขภาพให้แข็งแรงและนับจากวันนั้นนะคือการเดินไม่ได้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับจากนั้นมาผมเดินได้แล้วก็เดินอย่างแข็งแรงเลยนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเห็นว่างานเดิมเนี่ยไม่จ่ายเพราะอะไรครับเพราะผมไม่มีผมไปทำตรงนั้นเขาจะจ่ายทำไมนะครับและแต่แอมเวย์ยังจ่ายอยู่นะครับตอนนั้นเป็นแพลตินัมแล้วนะครับเนาะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เราก็ต้องเลือกละละต้องเลือกแอมเวย์แล้วนะครับแล้วลุยมาตรงนี้แล้วผมก็หยุดทำงานประจำนะครับแล้วก็รับเป็นที่ปรึกษาแต่อาจจะมีอัดเสียงบ้างไปเป็นพิธีกรบ้างนะครับรับเป็นฟรีแลนซ์ด้านหลังบ้างนะครับแล้วก็มาดูแลร้านอาหารนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วผมก็เลยรู้สึกตัวเองว่าวันนี้เราปลดโซ่ตรวนแห่งพันธนาการของตัวเองแล้วนะครับเสียดายสุดๆนะถ้าสามปีก่อนไม่ติดไม่ตัดสินใจลุยแอมเวย์อยากจะไปพูดตะโกนใส่หน้าคนที่ว่าให้ผมตอนนั้นจริงๆนะครับเสียดายสุดๆถ้าสามปีก่อนไม่ตัดสินใจลุยทำแอมเวย์นะครับก็คงไม่มีไลฟ์สไตล์แบบนี้นะครับแล้วอีกคนนี้ก็มาย้ำนะครับว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับมหาเศรษฐีของโลกเนี่ยบอกว่าถ้าคุณยังหาทางทำเงินตอนคุณนอนหลับไม่ได้คุณต้องทำงานไปจนวันตายนะครับโอ้น่ากลัวมากเลยนะครับผมเห็นแบบคนที่ทำงานไปจนแบบจนแบบจนไม่ไหวแล้วนะครับมันมีเยอะนะครับใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละนะครับแล้วที่สำคัญวันนี้ทุกคนเนี่ยวันอาทิตย์นะครับมาตามมาทำตามความฝันของตัวเองนะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ยังไงก็เหนื่อยน้อยกว่ารับใช้ความฝันของคนอื่นของชาวบ้านใช่ไหมครับนะแต่งานประจำเราต้องทำต่อไปใช่ไหมครับผมเป็นกำลังใจสู้ๆนะครับผมผ่านมาหมดแล้วนะฮะ และทุกวันนี้นะครับผมเลิกทำงานประจำหกปีมาแล้วนะครับใครยังไม่เออรู้สึกอยากคิดเถียงเออคิดถึงเสียงเครื่องตอกบัตรนิดนึงคิดถึงติดๆนิดนึงไหมฮะนะครับหรือว่าใครยังยังชื่นชอบเสียงเครื่องตอกบัตรอยู่นะครับแข่งกับมันนะครับเหมือนเราวิ่งนะฮะสี่คูณร้อยตึ๊กนะครับเคยไหม <laughs> นะครับนี่ครับนี่คือชีวิตของคนที่ไม่ต้องทำงานประจำนะฮะและไลฟ์สไตล์นะครับดีไหมฮะ <laughs> นะครับก็เป็นวิถีชีวิตแบบนี้นะครับแต่แต่ผมเนี่ยก็เนื่องจากว่าเราคงชอบใช้เสียงนะครับก็เลยแบบทำบุญด้วยเสียงกับ upline พี่กุ๊กเก๋เนี่ยก็ไปอัดเสียงนะครับทำบุญด้วยเสียงกับมูลที่แอมเวย์เพื่อสังคมไทยนะครับอัดเสียงให้แบบเพื่อคนพิการทางสายตานะครับอย่างเงี้ยนะฮะแล้วที่สำคัญครับนี่ไลฟ์สไตล์นะครับนี่ไอดอลผมเลยนะฮะนี่ครับไม่ไม่อยู่ไกลตัวเลยครับเลี้ยงแมวนะครับน้องแมวนี่ก็เห็นหน้าเห็นตาตลอดเลยนะครับวันๆได้แต่เลี้ยงแมวแต่ว่ามีเลขนะครับเจ็ดหลักนะฮะนะปีนี้ upline ก็น่าจะแบบเป็นสิบล้านแล้วมั้งนะครับผมนะก็ผมก็เลยบ้างนะครับนี่คือห้องทำงานผมเลยนะครับห้องที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยครับนี่ก็เอาแมวมาเลี้ยงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเหลืออย่างเดียวครับแมวมีแล้วนะครับเหลือเข็มเพชรอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้เป็นนะเดี๋ยวคงจะเป็นเร็วๆนี้นะฮะโอเคแล้วทุกวันนี้ผมโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าโควิดอ่ะมันสองปีแล้วเนาะนะครับผมเรารู้สึกว่าเรามาถูกจังหวะถูกช่วงถูกเวลามากๆเลยนะครับเนาะหลายคนก็คงรู้ว่าแอมเวย์สมัยนี้ง่ายกว่าแอมเวย์สมัยก่อนเยอะเลยนะครับเพราะว่ามีแค่ สาม พี ใช่ไหม positive thinking มุมมองคิดบวกแล้วก็มี passion มีความหลงใหลในสิ่งที่เราอยากทำนะฮะชอบทำอะไรก็เอามาเสนอบนโลกออนไลน์นะครับแล้วก็ผสมผสานแอมเวย์เข้าไปแล้วก็ผ่านโทรศัพท์มือถือแค่นั้นเองผมว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับแอมเวย์โดยที่มีรายได้มากขึ้นจากการแค่ใช้ชอบแชร์แชทนะครับแค่นั้นเองนะครับผมรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนะครับแค่แชร์ลิงก์เนี่ยทุกวันนี้เราก็มีรายได้แล้วนะครับแล้วก็เห็นไหมครับงานของเราคือตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับสีม่วงข้างบนนะครับแชร์ลิงก์ข้างบนนะครับแล้วที่เหลือด้านล่างคำว่า แอมเวย์ เนี่ย แอมเวย์ เป็นคนจัดการให้เราหมดเลยนะครับรับออเดอร์ชำระเงินแพ็คของส่งของรับประกันความพึงพอใจหลายท่านสงสัย เอฟ โอ เอ คืออะไรแชร์ลิงก์คืออะไรสอบถามคนที่แนะนำท่านมานะครับผมแต่ว่าผมรวมๆนั้นเนี่ยถ้าเราแชร์ลิงก์มีคนซื้อยาสีฟันนะครับกับท่านหนึ่งหลอดเนี่ยแอมเวย์เก็บกำไรให้ด้วยแพ็คสินค้าให้ติดอีกต่างหากนะครับรับประกันความพอใจให้อีกต่างหากรับชอบค่าส่งให้ยาสีฟันหลอดหนึ่งสมัยนี้ท่านได้กำไรสี่สิบห้าบาทแล้วนะครับผมเจ๋งไหมฮะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคือแอมเวย์มี Core Plus มาถูกเวลาเช่นเดียวกันนะครับ Core Plan เดิมก็ดีอยู่แล้วนะแต่มี Core Plus เพิ่มเข้ามายิ่งดีไปใหญ่นะครับตัวอย่างที่เป็นเคสที่ผมรู้สึกว่าชอบมากที่แอมเวย์เอามาให้ก็คือเคสของเพชรพี่อวยนะครับผม ที่ที่ขยับจากมรกตเนี่ยเป็นเพชรบริหารภายในสองปีจาก Core Plus นะครับผมก็ชอบประโยคนี้ของพี่อวยมากๆเลยนะฮะและอยากทุกคนแบบว่าเอาไปใช้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันดีมากๆเลยก็คือได้รับเงินทันทีร้อยละสิบจากการแนะนำสินค้าชิ้นแรกผมว่าเอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะมันแบบอะไรที่ใช่เลยอ่ะสมัยก่อนแอมเวย์ต้องสะสมใช่ไหมครับแล้วก็มียอดธุรกิจต้องมีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แต่สมัยเนี้ยยาสีฟันหลอดเดียวนะครับสินค้าชิ้นเดียวเนี่ยได้ทันทีร้อยละสิบผมว่ามันเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับอ่าผมขออีกสักสองนาทีนะครับโควิดเนี่ยนะครับมันมาพร้อม กับโอกาสนะครับมันมีวิกฤตก็จริงแต่คนมองเห็นจะมีโอกาสอย่างงานอีเวนต์เนี่ยนะครับซบเซามากๆในรอบสามสิบปีเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาบอกว่าอีกประมาณสี่ปีเนี่ยถึงจะฟื้นตัวนะครับนี่นะฮะก็ปีปีหน้านะครับจะฟื้นตัวแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและปีหกแปดเนี่ยจะฟื้นตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เรารอไหวไหมครับสี่ปีเราจะเอาอะไรมากินกันใช่ไหมครับผมและที่สำคัญเนี่ยจะจะฟื้นตัวได้นะวัคซีนต้องมีควบคุมได้โอ้โหนั่นโน่นนี่อีกหลายอย่างนะครับนะโอ้โหและที่สำคัญคือหลายเรื่องหลายราวมันควบคุมไม่ได้และเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผู้ที่ทำอีเวนต์หลายคนในกลุ่มบริษัทเพื่อนๆรู้จักกันเนี่ยหันไปทำอาชีพอื่นหมดแล้วนะครับผมนี่คืองานฤดูหนาวและกาชาดปีที่แล้วนะครับและผมเข้าใจว่าปีนี้คงไม่จัดแล้วนะครับนะครับก็คือปีที่แล้วเห็นไหมขนาดแจกรถนะฮะแจกรถเห็นไหมครับมีรถทั้งซ้ายทั้งขวารถยนต์นะครับผู้ชมอยู่ไหนครับผู้ชมไม่มีเลยนะฮะ นี่คือขนาดแจกรถนะครับนี่คืองานอีเวนต์เปลี่ยนไปแล้วนะครับวิถีชีวิตเปลี่ยนไปร้านอาหารที่ผมทำอยู่เนี่ยผมขายก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากนะครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะครับผมนะฮะพิษโควิดทำรายได้หายนะครับเจ้าใหญ่ๆเขาหายไป เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์บางเจ้าเนี่ย เอส แอนด์ พี หายไป หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและเซนเนี่ยหายไปสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะเขาอยู่ในห้างด้วยใช่ไหมนะครับของผมเนี่ยก็พอๆกับเจ้านี้เลยครับเจ้า เอ็ม เนี่ยนะครับหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคิดดูสิแต่ค่าใช้จ่ายยังเท่าเดิมอ่ะนะฮะเออขอบคุณครับ confirm อร่อยจริงนะครับแต่ แอมเวย์ ที่เราทำอยู่ที่เราฝากชีวิตไว้เนี่ยเติบโตนะครับปีที่แล้วเนี่ยเติบโตไป สามเปอร์เซ็นต์ ยังเติบโตต่อเนื่องนะครับเรากลับมาดูธุรกิจของเราเองนะครับ คุณปั่นเนี่ยครับก็เป็นเพื่อนรักเนาะแล้วก็ทำธุรกิจแอมเวย์ด้วยกันทำอีเวนต์มาด้วยกันด้วยนะครับก็เป็นแพลตินัมสองผู้สถาปนานะครับน้องหนุ่ยนะครับน้องชายคุณปั่นเนี่ยก็เป็นแพลตินัมในปีบัญชีที่ผ่านมานะครับผมส่วนพี่แขกเนี่ยอยู่ไกลกันไม่มีปัญหานะครับอันนี้อยู่ที่กระบี่เลยนะครับอยู่ใต้นู่นเลยนะครับก็เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็เป็นบรอนซ์ด้วยนะครับน้องนี่ก็อยู่ไกลนะครับก็เคยทำอาชีพทัวร์มาก่อนนะครับเป็นเจ้าของบริษัททัวร์นะครับก็ตอนนี้ก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเฮ้ยเรามองว่าธุรกิจอื่นอาจจะแย่นะแต่ธุรกิจของเราทำไมโตสวนกระแสนะครับตอนนี้ผมเหลือสองหน้าสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะแบบว่าฝากเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับแบบโลกสวยนะครับแบบโลกสวยเลยนะขอให้ทุกคนเนี่ยสู้เหมือนต้นไม้ครับ เติบโตมันให้เต็มที่เลยครับแม้โอกาสและสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยก็ตามเห็นต้นไม้ต้นนี้ไหมครับมันจะรู้ไหมครับว่านกจะคาบมาไว้บนก้อนหินที่มันร้อนด้วยแข็งด้วยนะครับมันสู้ของมันต่อไปครับเติบโตต่อไปเพราะฉันฉันต้องรอดฉันต้องอยู่ได้ครอบครัวฉันต้องมีความสุขฉันต้องเป็นร่มเงาให้กับคนที่ฉันรักนะครับฉันต้องไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้อะไรแบบนี้มันก็ทะแยงนะครับเนี่ยครับใส่ลากลงมาตึ๊ดๆจนผ่าหินออกมาก้อนขนาดนี้เลยไม่น่าเชื่อจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆมันผ่าหินก้อนใหญ่ๆได้นะครับผมอันนี้ เป็นกำลังใจแบบโลกสวยนะครับแต่เอาแบบโลกแห่งความเป็นจริงด้วยนะครับ อันนี้โลกของความเป็นจริงเลยครับทุกท่านแอมเวย์วันนี้มันง่ายไปทุกอย่างแล้วนะครับท่านอย่าไปยากกับตัวเองครับ โอ้โหไม่มีใครเคลื่องอะไรมาใช่ไหมครับนะครับแอมเวย์มันง่ายไปหมดแล้วนะครับอย่ายากกับตัวเองครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับและแน่นอนครับทริปสวิตเซอร์แลนด์นะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าเราต้องไปด้วยกันนะครับบินไปแตะขอบฟ้าด้วยกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมทำฮาวายมาได้นะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องไปต่อนะครับแล้วก็เชิญทุกท่านไปด้วยกันด้วยผมทำได้ทุกท่านทำได้นะครับผมเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ
แปดเก้าเก้ามารัวๆให้กับพี่ไปของเราเลยนะครับผมนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมสองผู้สถาปนานะครับผม
ครับผม สองผู้สถาปนา ครับ เป็นเขาเรียกว่า อีกหนึ่งนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งความสำเร็จที่แบบว่าเจอวิกฤตมาด้วยนะครับทำงานหนักจนเกือบ
ครับ
ไม่ใช่เกือบสิ เดินไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เจอธุรกิจ
ครับผม
แอมเวย์ แล้วแต่ยังชั่งใจอยู่
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็กลับมาลุย แอมเวย์ อีกรอบจนประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นแพลตินัมสองผู้สถาปนาแบบโควิดระลอกที่สองด้วยนะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆนะครับ
ครับผม ครับผม
ตบมือแปลๆให้กับพี่ไปของเราด้วยครับ
สุดยอดเลยนะครับ
โอเค จบไปแล้วนะ